ครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ปีหกสี่ครับ มื้อนี้สามโมงครึ่งครับ เอาเจ้าโควิดหรือเจ้าชัยชนะครับออกมาครับ กำลังเรียกเอานกอยู่ครับ บ่รู้ว่าสินกป่าสิ เข้าบ่เนาะพี่น้อง เนี่ยครับตูนผมใส่ ตูนเสือกครับ โอ้ยถึงหนาวพี่น้อง บ่กล้าเว้าแฮงครับ อยู่จักห้าสิบเมตรนี่แหละครับ เป็นนกเสียงใหญ่ครับ นกป่าแต่ว่า บ่ปากครับ บินเข้ามาใกล้ๆแล้วบ่ปากครับ ลี้อยู่เถียงนาเขาเจ้าครับ ลี้อยู่ป่ากล้วยโอ้ยหนาว มือสั่นครับ กล้องก็ บ่เที่ยงครับ มีแต่เสียงนกบ้านครับบ้านนี้เรียกเอาพี่น้อง นกป่าบ่ปากจักควมครับหมู่บ้าน เข้ามาอยู่โตนใกล้ๆเนี่ยครับ แต่ว่าบ่ยอมปากบ่ยอมเถียงครับ เป็นนกเสียงใหญ่ โลงเดียวแต่ว่าเฮ็ดเร็วอยู่ครับ ถึงมันลมพี่น้อง โอ้ย เข้ามาแล้วครับ แต่บ่ปากพี่น้อง บินไปงาทางตะเวนออกแล้วครับ เอา ลุ้นยาวๆไปนำกันครับ นกป่ามันคือบ่ปากบูพี่น้องเอ้ย เข้ามาร่วมตนแล้วบ่เว้าบ่ปากจักความเลยครับ นกป่ามีแต่นกบ้านครับเฮ็ด ถามข่าวกันแล้วก็สิผูกเสี่ยวกันซะบ่เหลียวเบิ่งนี่ ปีใหม่แล้วก็สิบ่หมานบ่ครับ โอ้ย นกป่าลงขี้ดินพี่น้อง นกบ้านก็เซาขันคือกันบาดนี้ นกป่าบ่ตอบบ่โต้ โอ้ย มื้อนี้วันที่สองครับ ลอยออกมาช่วงเช้า เข้ามาบ่ปาก บินเข้าฮ่มต้นแล้วก็ลงขี้ดินพู้นครับ หากินเฉย <laughs> มันก็แล้วแล้วแบบนี้นะครับ โอ้ย มันลมพี่น้องเอ้ย เอ้า นกป่าบินขึ้นอีกแล้วครับ จักสิตัวผู้ตัวแม่ แต่ว่าอยู่คนละงาครับ ขึ้นไปแล้วบ่ปากพี่น้องเอ้ย นกบ้านก็บ่ปากคือกันบาดนี้ นกป่าก็นั่งอยู่คนละง่าครับบาด บ่มีโตปากจักความเลย นกต่อก็บ่ปากครับ นกป่าก็บ่ปาก นกต่อก็นับริ้วพะเนียดติครับบาดเต้นไปเต้นมาอยู่หั่น เจ้าชัยชนะ โอ้ย แบบนี้มันก็สิไปทางแห้วแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อยากต่อซ่าคักอีหลีเนาะ เหนียวคักครับ โอ้ย ทรงสิบ่คือแล้ว เดี๋ยวผมเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ บ่เข้าท่าบ่เข้าท่าครับแบบนี้ มาแล้วนั่งอยู่คนละมุมบ่ปากบ่เถียง นกต่อก็บ่ปากคือกัน มีแต่ใช้พระรามเดินดงคือจั่งหัวหน้าต้นเพิ่นเว้านั่นล่ะ เต้นไปเต้นมานับลูกพะเนียดอยู่บาด ริ้วพะเนียดอยู่บาด โอ้ย ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ล่ะพี่น้อง ปีใหม่ก็สิคือเก่าล่ะ แห้วคือเก่าล่ะ หรือจั่งใดก็รอเบิ่งจักสามโมงกว่าครับ สามโมงเช้า วันนี้ก็ถ้ามันติดก็จั่งสิอัดเป็นคลิปที่สองเนาะพี่น้อง ปีใหม่ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ สู่คู่สู่คน อ่า คือสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ พลานามัยแข็งแรงครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ สู่คนปีหกสี่เนาะพี่น้อง เออ เอาค้างขึ้นแล้วครับบาดนี้ ฝากติดตามช่องผู้ใหญ่น้อย คนมักนกเขาให้นำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ครับ สวัสดีครับ